กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้มันจะมาสรุปเรื่องราวภายในเรือนจำกันเพื่อนถือว่าเป็นคลิปพิเศษกันเพื่อนพิเศษใส่ถุงธรรมดาใส่จีวรให้ไม่ใช่นะเรื่องราวของโกจอร์ดกันเพื่อนหรือว่าหลวงพ่ออลงกตกับหมอบีสองคนนี้จะเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำแบบไหนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นถูกรวบตึงกลางดึกกันเพื่อนแบบแพ็คคู่โรกี้กันเลยทีเดียวสองคนนี้มีความผิดในข้อหายักยอกเงินวัดกันเพื่อนยักยอกเงินมูลนิธิตัวของหลวงพ่อเอาไปให้ญาติโยมมิชิแกนแฟนหมอลำใช้กันเพื่อนตรงนี้เองเอาไปซื้อที่ดินเอาไปสร้างสนามฟุตบอลมีความผิดส่วนตัวหมอบีตรงนี้เองเน้นไปทางเปหญิงกันเพื่อนเอาไปให้น้องนางหางเครื่องเกิลเกิลกันเพื่อนตรงนี้เองมีการเปให้มีการซื้อรถให้ได้ข่าวแว่วๆมาได้แค่มืออังๆเอาลิ้นแต่แต่นิดหน่อยหมดเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับให้ไม่ใช่นับยอกยอกตรงนี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอยู่กันเพื่อนตัวของหมอบีเรียกว่าได้ดิบได้ดีเพราะปัจจัยของญาติโยมแต่เสียคนเพราะผู้หญิงกันเพื่อนเป็นลักษณะนั้นไปสองคนนี้ถูกจับกันเพื่อนแถมถูกแจ้งข้อหาใหญ่ข้อหาหนักกันเลยทีเดียวกันเพื่อนปรากฏว่าตำรวจเอาไปส่งศาลศาลคัดค้านการประกันตัวกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยต้องจอรีเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำมีเพื่อนหลายคนสอบถามเข้ามากันเพื่อนว่าตัวของโกจอสหรือว่าหลวงพ่ออลงกตจะใช้ชีวิตยังไงสุขสบายเหมือนข้างนอกไหมหรือว่าจะลำบากกันเพื่อนกลายเป็นเด็กเดินแกงหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบรวมถึงหมอบีกันเพื่อนตรงนี้เองต้องระวังให้ดีอาจจะเป็นหน้าอ่อนหน้าหวานให้นะผู้ใหญ่เชยชมก็เป็นไปได้กันเพื่อนอยู่ข้างนอกมีเมียอยู่ข้างในอาจจะมีผัวกันเพื่อนตรงนี้เองคนละมุมกันเพื่อนส่วนตัวของโกจอหรือว่าหลวงพ่ออลงกตผมบอกได้เลยว่าสบายร้อยเปอร์เซ็นต์แม้ว่าญาติพี่น้องจะไม่ส่งเสียเนื่องจากว่าท่านอายุเยอะแล้วกันเพื่อนเป็นยอดคนแก่เป็นยอดลอยยอดเซิงไม่ต้องทำงานก็มีกินกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสรุปเรื่องราวของโกจอกันเพื่อนหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุรวมถึงหมอบีสองคนนี้จะเข้าไปใช้ชีวิตยังไงในเรือนจำกันเพื่อนจะลำบากตรากตรำหรือว่าสุขสบายแค่ไหนมีมุมต่างกันยังไงคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของโกจอแห่งวัดพระบาทน้ำพุกับหมอบีกันเลยครับผมก่อนหน้านั้นนะสองคนนี้ก็คือหลวงพ่ออลงกตผมขอเรียกว่าโกจอก็แล้วกันกันเพื่อนกับตัวของหมอบีถูกจับกุมด้วยกันสามข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือยักยอกทรัพย์กันเพื่อนสองก็คือมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบสามก็คือฟอกเงินกันเพื่อนหลังจากนั้นก็พามาสอบกันเพื่อนสอบไปสอบมาตรงนี้เองมันครบกำหนดกันเพื่อนสามารถควบคุมได้แค่สี่สิบแปดชั่วโมงตัวของบิ๊กเต่าแล้วตำรวจสอบสวนกลางก็เลยมีการส่งสองคนนี้เข้าไปยังเรือนจำกันเพื่อนณขณะนี้มีการฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนมีรถเรือนจำพิเศษกรุงเทพตรงนี้เองมารับกันเพื่อนถือว่าเป็นของสมน้ำหน้าคุณให้ไม่ใช่นะเป็นของสมนาคุณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพกันเพื่อนมารับผู้ต้องหาสองคนนี้ก็ไปยังเรือนจำกันเพื่อนหลังจากนี้ไปสองคนนี้จะใช้ชีวิตยังไงผมเริ่มเลยก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของโกจอสหรือว่าตัวของหลวงพ่ออลงกตกับหมอบีตรงนี้เองจะเข้าไปที่เรือนจำกันเพื่อนเข้าไปตรวจไปค้นกันเพื่อนมีการฝากสิ่งของมีค่าบริเวณหน้าเรือนจำกันเพื่อนจะมีเจ้าหน้าที่มีเงินมีทองตรงนี้ฝากเขาไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจหาสิ่งเสพติดแบบทั่วๆไปกันเพื่อนมีการตรวจค้นร่างกายกันเพื่อนแลบลิ้นปิ้นตาหลอกมีการโกงตึงๆให้เจ้าหน้าที่ดู เอาไฟฉายส่องรูตูดกันเปื้อนตรงนี้เองหาสารเสพติดหาสิ่งผิดกฎหมายกันเปื้อนถ้าหากไม่มีก็ผ่านฉลุยไปกันเปื้อนตรงนี้เองก็จะเข้าไปสู่จุดทำหัวทะเบียนนักโทษกันเปื้อนจุดนี้เองก็ถือว่าสำคัญเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นตัวของหลวงพ่ออลงกตแกไม่จริงใจกันเปื้อนแกเอาชื่อคนอื่นมาปลอมในการบวชเวลาเข้าไปทำหัวทะเบียนนักโทษตรงนี้แกจะไปหลอกเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกันเปื้อนอาจจะบอกว่าเป็นณเดชน์ปลอมตัวมาอาจจะบอกว่าเป็นมาริโอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันเปื้อนแต่ต้องกระซิบบอกท่านเบาๆกันเปื้อนอย่าไปโกหกเขาเขาจะตบหัวทิ่มเอากันเปื้อนตรงนี้เองชื่อพ่อชื่อแม่อะไรชื่อจริงๆอะไรตรงนี้ต้องบอกเขาให้ชัดเจนเนื่องจากว่าเขาจะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือกันเปื้อนมันเป็นประโยชน์กับหลวงพ่ออลงกตหรือว่าโกจอกันเปื้อนเวลาแกเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้เองถ้าหากมีการผ่าตัดเขาจะได้โทรมาตามญาติเพื่อไปเซ็นเอกสารกันเปื้อนหรือว่าถ้าหากท่านเสียชีวิตในเรือนจำตรงนี้ญาติจะได้รู้กันเปื้อนไม่ใช่ว่าไปหลอกเขาว่าเป็นมาริโอเป็นณเดชน์ลักษณะแบบนี้เขาตบหัวทิ่มเอากันเปื้อนอยู่ข้างนอกไม่มีใครทำอะไรแต่อยู่ข้างในไปเด๋อเด๋อดาดาตรงนี้เขาตบเอาง่ายๆกันเปื้อนจุดนี้เองหมอบีก็ต้องระวังกันเปื้อนเนื่องจากว่าตัวของหมอบีเขามีเมียเยอะกันเปื้อนเวลาลงชื่อตรงนี้เองต้องระบุให้ชัดเจนกันเปื้อนว่าจะให้เมียหลวงเมียน้อยคนไหนไปเยี่ยมได้ไม่ใช่ว่าลงชื่อไปมั่วซั่วกันเปื้อนปรากฏว่าเมียน้อยกับเมียหลวงไปเยี่ยมตบตีกันหน้าเรือนจำอีกลำบากเจ้าหน้าที่กันเปื้อนตรงนี้เองต้องคัดให้ดีกันเปื้อนว่าใครจะไปเยี่ยมเราได้บ้างคนไหนตัดขาดได้ก็ตัดคนไหนจะเลี้ยวตรงนี้ก็ตัดไปกันเปื้อนเอาแต่คนที่รอเราเท่านั้นลงชื่อไว้จะได้ไม่เสียเวลากันเปื้อนแต่ถ้าหากหมอบีมั่นใจว่าทั้งหมดจะเลี้ยวตรงนี้เองก็ไม่ต้องลงชื่อใครลงแค่ชื่อพ่อชื่อแม่ก็พอกันเปื้อนคนติดไม่ท้อคนรอเลี้ยวแล้วกันเปื้อนโดยเฉพาะน้องนางเกิลโกกันเปื้อนซื้อรถให้ราคาเป็นล้านพอหมอบีติดคุกตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปเยี่ยมหรือเปล่ากันเปื้อนหลังจากสองคนนี้ทำประวัติกันเปื้อนตรงนี้เองก็เข้าไปแดนแรกรับจะมีอาหารมื้อแรกให้กินกันเปื้อนไม่มีอาหารดีๆตรงนี้เองต้องกินอาหารเรือนจำไปก่อนกันเปื้อนจัดไปก่อนหนึ่งชุดสัมผัสรสชาติในเรือนจำกันเปื้อนหลังจากนั้นก็จะอาบน้ำกันเปื้อนพออาบน้ำเสร็จก็จะขึ้นเรือนนอนกันเปื้อนสองคนนี้ต้องแยกกันเหตุผลที่แยกกันเนื่องจากว่าหลวงพ่ออลงกตหรือว่าโกจอดเขาอายุเยอะแล้วกันเปื้อนตัวของหมอบีเขาจะเข้าไปในห้องขังธรรมดากันเปื้อนส่วนตัวของโกจอดเองจะเข้าไปอยู่ในห้องขังผู้สูงวัยกันเปื้อนตรงนี้เองมีแต่คนแก่อยู่กันสองคนนี้ต้องแยกทางกันกันเปื้อนแยกย้ายกันไปเติบโตผมขอเล่าในมุมของหมอบีก่อนก็แล้วกันกันเปื้อนพอหมอบีเข้าไปในห้องนอนตรงนี้เองก็จะมีการแนะนำตัวกันเปื้อนชื่อแซ่อะไรตรงนี้ก็บอกเขาไปมาคดีอะไรจุดนี้เองหมอบีต้องบอกกันเปื้อนหลังจากนั้นก็จะมีการโชว์ของเต้นท่าไก่ย่างกันเปื้อนไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเสียบตูดซ้ายอ้าเสียบตูดขวาอ้าตัวของหมอบีก็จะสายตูดดุกดิกดุกดิกให้น้าผู้ใหญ่ดูกันเปื้อนเรียกว่าโชว์งานให้น้าผู้ใหญ่เห็นกันเปื้อนตรงนี้เองอาจจะมีน้าผู้ใหญ่ซื้อให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีของคนในเรือนจำกันเปื้อนหลังจากหมอบีแนะนำตัวตรงนี้เสร็จแล้วหัวหน้าห้องก็จะมีการจัดที่นอนให้กันเปื้อนปกติแล้วเด็กใหม่ตรงนี้ต้องไปนอนหน้าบอกกันเปื้อนไปนอนดมขี้ดมเยี่ยวแต่สำหรับหมอบีตรงนี้เขาตัวเล็กๆกันเปื้อนผิวขาวๆลักษณะแบบนี้หน้าผู้ใหญ่มักหลายกันเปื้อนออกแนวหน้าอ่อนหน้าหวานกันเปื้อนอาจจะมีน้าผู้ใหญ่เดินมากระซิบข้างหูนะห้องขอให้หมอบีไปนอนด้วยกันเปื้อนจุดนี้เองหมอบีต้องใจแข็งกันเปื้อน อย่าได้พลาดท่าอย่าได้เสียท่ากันเพื่อนไม่ใช่ว่ารักสบายไปนอนกับน้าผู้ใหญ่ตรงนี้โดนโกงตึงๆแน่นอนกันเพื่อนหลังจากหมอบีได้ที่หลับที่นอนตรงนี้เองก็จะไปนั่งประจำที่กันเพื่อนจังหวะนี้เองก็จะมีขาเล็กขาใหญ่ขาลีบกันเพื่อนมาสอบถามหมอบีมาเช็คฟอร์มดูว่าหมอบีตึงแค่ไหนกันเพื่อนรู้จักใครบ้างในเรือนจำตัวของหมอบีต้องมีไหวพริบปฏิภาณกันเพื่อนต้องเอาตัวเองให้รอดโดยปกติแล้วเด็กใหม่ถ้าไม่รู้จักเรื่องราวภายในคุกเลยต้องบอกเขาไปว่าเดี๋ยวผมก็ได้ประกันตัวแล้วกันเพื่อนเรียกว่าเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้คนมายุ่งกันเพื่อนแต่ถ้าหากหมอบีตรงนี้เสลอกันเพื่อนไม่พูดอะไรเลยก็จะมีน้าผู้ใหญ่กันเพื่อนเอาขนมเอาข้าวต้มมาให้กินกันเพื่อนเอานมกล่องมาให้กินลักษณะเป็นการอ่อยเหยื่อกันเพื่อนเห็นหมอบีหิวเห็นหมอบีเหนื่อยเข้ามาจากข้างนอกใหม่ๆตรงนี้หิวโซกันเพื่อนน้าผู้ใหญ่ก็จะเอานมกล่องมายื่นให้กันเพื่อนเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดหน้าให้ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนหมอบีอาจจะมองว่าเป็นน้ำใจแต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่ตรงนี้โก่งตึงๆกันเพื่อนขี้แทบพุ่งกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าเขาจะมองว่าเป็นหนุ่มนากันเพื่อนมันมีบุญคุณกันอยู่ลูกเมียไม่ได้ส่งเสียเมียไม่ได้เอามาให้กันเพื่อนแต่เป็นน้าผู้ใหญ่เอามาให้ตกดึกตรงนี้ต้องชดใช้กันเพื่อนน้าผู้ใหญ่จะคานเข่าคานศอกมาแล้วกระซิบข้างหูว่าหนุ่มนาหนุ่มนาหนุ่มนาตัวของหมอวีหนีไม่ได้กันเพื่อนมันเป็นวัฒนธรรมของคนในเรือนจำคุณกินของเขาเท่ากับเป็นบุญคุณกันเพื่อนตรงนี้เองก็ต้องชดใช้กันเพื่อนจะกึกสองกึกหรือว่าจะจึกสองจึกก็ว่ากันไปกันเพื่อนเจ็บนิดหน่อยร้องครวญครางแบบเบาๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนุ่มน้าอร่อยเหลือเกินไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองหมอบีต้องหลบให้ทันต้องเลี่ยงให้ไวกันเพื่อนอย่าไปยุ่งไปเกี่ยวกับน้าผู้ใหญ่ไม่อย่างนั้นอาจจะพลาดท่าได้กันเพื่อนตื่นเช้ามาเดินสายตูนลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยดีกันเพื่อนคืนแรกมันคืนสำคัญกันเพื่อนเรียกว่าคืนแววูกันเพื่อนคืนรอวันหอนถ้าหอนเมื่อไหร่แล้วคางตรงนี้เองงานยาวกันเพื่อนงานยาวกันเลยทีเดียวแต่ถ้าผ่านคืนแรกไปได้ตรงนี้ก็ถือว่ารอดไปกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของหมอบีกันเพื่อนถ้าผ่านคืนแรกแบบฉลุยตรงนี้เองก็มาใช้ชีวิตแบบปกติทั่วๆไปหมอบีอยู่ข้างนอกเป็นทูตสื่อวิญญาณกันเพื่อนไปพูดคุยกับผีไปอยู่ข้างในไปหลุดแบบนั้นไม่ได้กันเพื่อนจะโดนตบเอาง่ายๆถ้าหมอบีไปรั่วไปหลุดบอกว่าคุยกับยมทูตได้บอกว่าคุยกับยมพบาลได้อาจจะถูกปั่นถูกได้จนรั่วซะเองกันเพื่อนตอนแรกจะพาคนอื่นรั่วตอนหลังรั่วซะเองลักษณะเป็นแบบนั้นไปหนักๆเขาอาจจะคุยกับกำแพงคุยกับโมดกันเพื่อนอย่าไปหลุดเยอะคนในเรือนจำมันปั่นเก่งกันเพื่อนตัวของหมอบียังวัยหนุ่มวัยฉกรรจ์กันเพื่อนตรงนี้เองก็ขึ้นกองงานแบบปกติทำงานแลกข้าวหลวงกินในกรณีที่ไม่มีญาติส่งเสียแต่ถ้าญาติส่งเสียตรงนี้เองเขาก็สุขสบายเอาเงินซื้อความสุขเอาเงินซื้อความสบายในเรือนจำกันเพื่อนขึ้นอยู่กับญาติพี่น้องขึ้นอยู่กับน้องนางเกิร์ลกรุ๊ปว่าจะส่งหมอบีหรือไม่ถ้าไม่ส่งตรงนี้เขาก็ลำบากกันเพื่อนอาจจะเอาตูดแลกกาแฟกินไปวันๆก็เป็นไปได้กันเพื่อนอยู่ข้างนอกเรียกหมอบีอยู่ข้างในเรียกอีบีกลายเป็นหน้าอ่อนหน้าหวานให้นะผู้ใหญ่เชยชมลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนนี่ก็คือชีวิตของหมอบีกันเพื่อนต้องคอยระวังในช่วงแรกๆแต่ถ้าผ่านได้ญาติพี่น้องส่งเสียตรงนี้ก็ไม่มีอะไรกันเพื่อนติดคุกรอวันออกเช่นเก่าเช่นเดิมกันเพื่อนส่วนตัวของโกจอสหรือว่าหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุตรงนี้เองท่านสบายตั้งแต่แรกกันเพื่อนบอกแบบนี้เลยก็แล้วกัน ตอนแรกเลยท่านเข้าไปอยู่ในแดนแรกรับตรงนี้เองท่านจะไปอยู่ในห้องผู้สูงวัยกันเพื่อน ห้องนอนตรงนี้จะมีแต่คนแก่อายุหกสิบปีขึ้นไปกันเพื่อนมันไม่แออัดมากกันเพื่อนนอนแบบสบายๆเพราะแดนหนึ่งจะมีคนแก่ไม่มากกันเพื่อนถ้าแก่จัดจริงๆถ้าป่วยจริงๆเขาก็มาอยู่ที่แดนพยาบาลส่วนมากคนที่อยู่ในแดนทั่วไปจะเป็นคนแก่อายุหกสิบปีขึ้นไปพอช่วยเหลือตัวเองได้กันเพื่อนตัวของหลวงพ่ออลงกตก็จะเข้าไปในห้องนอนกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็หาที่นอนแบบสบายใจเนื่องจากว่าคนแก่มันจะมีความเกรงใจกันกันเพื่อนมันไม่ค่อยข่มกันสักเท่าไหร่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแก่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปพิเศษกว่านั้นก็คือห้องนอนตรงนี้เองจะมีน้องนางหางเครื่องเป็นสาวประเภทสองอยู่ด้วยกันเพื่อนเป็นสาวที่มีกระดุนอยู่กันเพื่อนตรงนี้เองยังไม่ตัดยังไม่แปลงเพศกันเพื่อนก็จะอยู่กับคนแก่จังหวะนี้เองตัวของโกจอกันเพื่อนถ้าหากมีเงินก็สามารถเลี้ยงน้องนางหางเครื่องตรงนี้ได้กันเพื่อนเอาไว้ใช้งานเอาไว้ใช้บริการกันเพื่อนส่วนมากคนแก่เวลาขึ้นห้องนอนตรงนี้เขาจะปวดตัวเขาจะปวดขากันเพื่อนก็จะจ้างน้องนางหางเครื่องมานวดกันเพื่อนตรงนี้เองมีการเอายาหม่องเอาน้ำมันมวยมาถูขาน้องนางหางเครื่องก็จะบีบไปกันเพื่อนบีบไปเรื่อยๆคลายเส้นกันเพื่อนหลังจากนั้นก็ว่ากันอีกทีกันเพื่อนจะลุกลามบานปลายกลายเป็นจานเชิงหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนกันเพื่อนอาจจะมีการสโมกโกกดากให้กันลักษณะแบบนี้ก็มีกันเพื่อนปั่นกระดุยเล่นๆให้กระบอกข้าวหลามแข็งลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ขึ้นอยู่กับหลวงพ่ออลงกตว่าท่านจะไปเวไหนกันเพื่อนเอาแค่ใช้งานเอาแค่คอยซักผ้าคอยหาข้าวหาน้ำให้กินแบบนี้ก็ได้ส่งเสียกันเดือนละพันสองพันส่งเสียกันเดือนละสามสี่พันขึ้นอยู่กับปัจจัยขึ้นอยู่กับเงินที่โกจอดมีกันเพื่อนมีมากก็สบายมากหน่อยมีน้อยก็สบายน้อยหน่อยกันเพื่อนเวลาโกจอดลงจากเรือนนอนตรงนี้เองเขาก็ไม่ต้องทำอะไรกันเพื่อนเนื่องจากว่าได้ยอดคนแก่กันเพื่อนเป็นยอดเดินเสริงเดินลอยกันเพื่อนไม่ต้องทำงานไม่ต้องขึ้นกองงานแต่ประการใดเดินเล่นไปวันๆกันเพื่อนถึงแม้ว่าไม่มีญาติส่งเสียตรงนี้เขาก็ไม่ต้องทำงานกันเพื่อนอายุเกินหกสิบปีเขาไม่เอาไปทำสากกระเบืออะไรกันเพื่อนเดินเล่นๆอยู่ในแดนรอกินข้าวรอขึ้นเรือนนอนเท่านั้นกันเพื่อนตัวของโกจอกันเพื่อนถ้าหากเขาไม่มีเงินจริงๆเขาก็จะเดินเล่นอยู่ในแดนถือถุงก๊อบแก๊บเดินขอขนมคนกินกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปหรือว่าท่านเองอาจจะหาหนังสือสักเล่มมาอ่านกันเพื่อนเป็นหนังสือกฎหมายเป็นหนังสือธรรมะในกรณีที่ท่านไม่มีเงินกันเพื่อนแต่ถ้าท่านมีเงินตรงนี้ท่านก็จะอยู่แบบสมเด็จกันเพื่อนมีคนคอยดูแลมีน้องนางหางเครื่องคอยให้บริการคอยหาข้าวหาน้ำให้กินคอยชงกาแฟให้กินกันเพื่อนตัวของโกจอสอยู่ข้างนอกอาจจะเป็นเจ้าคุณแต่อยู่ข้างในอาจจะเป็นสมเด็จกันเพื่อนเรื่องสมณศักดิ์ให้โดยกรมราชทัณฑ์เป็นของสมน้ำหน้าคุณให้ไม่ใช่นะเป็นของสมนาคุณที่กระทำความผิดกันเพื่อนตรงนี้เองเข้าไปในคุกกลายเป็นสมเด็จสร้างงานกันเพื่อนตัวของโกจอสเองนะตรงนี้เองเขามีความสามารถกันเพื่อนอาจจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณอาจจะเป็นคนนำสวดได้เลยกันเพื่อนเนื่องจากว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่ผู้คนในเรือนจำเขาไม่ได้มองว่าท่านแปลกไปกันเพื่อนเนื่องจากว่าในเรือนจำมีแต่คนกระทำความผิดคดีของโกจอสคดีของหมอบีตรงนี้เขาถือว่าเป็นคดีทั่วไป ไม่มีการรับยอดไม่มีการรับน้องแต่ประการใดกันเพื่อนถ้าหากโกจอร์จอยากเป็นผู้นำจิตวิญญาณอยากเป็นคนนำสวดตรงนี้เขาทำได้เลยกันเพื่อนคอยนำสวดหน้าเสาธงคอยนำสวดก่อนนอนกันเพื่อนหรือว่าถ้าในเรือนจำมีงานตรงนี้ท่านก็ออกมาที่แดนหญิงก็ได้แดนอื่นก็ได้ไปทำพิธีกันเพื่อนอาจจะมีการนิมนต์พระเข้าไปท่านก็ไปนำสวดท่านก็ไปกล่าวคำถวายสังฆทานกลายเป็นมัคคทายกภายในเรือนจำถ้าหากท่านอยากทำจริงๆตรงนี้ก็ทำได้แต่ถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยตรงนี้ก็ไม่มีใครว่าอะไรกลายเป็นยอดลอยยอดเสริงกลายเป็นยอดคนแก่ไปกันเพื่อนและประเด็นสำคัญที่ผมจะบอกคือตัวของโกจอร์จณขณะนี้เขาอายุหกสิบห้าปีแล้วกันเพื่อนอีกห้าปีเขาจะครบเจ็ดสิบพออายุเจ็ดสิบเขาสามารถยื่นพักโทษในกรณีพิเศษได้กันเพื่อนเหมือนทักษิณเหมือนคนแก่ทั่วๆไปกันเพื่อนตรงนี้เองจะมีสิทธิพิเศษกรณีอายุเจ็ดสิบตรงนี้เองสามารถยื่นพักโทษได้เลยหลังจากนี้ไปอีกห้าปีคดีของโกจอร์จคงจะตัดสินแล้วกันเพื่อนจังหวะนี้เองหากตัดสินมาเต็ม max นั่นก็คือยี่สิบปีกันเพื่อนแม้ว่าศาลจะตัดสินมาร้อยปีพันปีแต่ตรงนี้เอง limit ของกฎหมายเขากำหนดโทษไว้ที่ยี่สิบปีกันเพื่อนหลังจากนี้ไปอีก ห้าหก ปีกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของโกจอร์จก็ติดคุกหนึ่งในสามแล้วกันเพื่อนสามารถยื่นพักโทษเป็นกรณีพิเศษเป็นสิทธิ์ของผู้สูงอายุได้เลยกันเพื่อนถ้าพูดให้แบบเข้าใจง่ายๆตัวของโกจอร์จเองติดคุกจริงๆก็อาจจะ เจ็ดแปด ปีได้ออกมาเฉิดฉายข้างนอกเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนส่วนตัวหมอบีอาจจะหนักหน่อยกันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นวัยรุ่นยังแข็งแรงกันเพื่อนอาจจะติดคุกนานกว่าโกจอร์จเวลาอยู่ในเรือนจำตรงนี้ก็ต้องทำงานกันเพื่อนขึ้นอยู่กับน้องนางหางเครื่องเกิร์ลกรุ๊ปกันเพื่อนได้แต่หวังว่าจะไม่ทิ้งหมอบีให้เดียวดายกันเพื่อนคนติดไม่ท้อคนรอรออะไรกันเพื่อนตรงนี้หาผัวใหม่แอดมินยังว่างเสมอสำหรับน้องนางเกิร์ลกรุ๊ปให้ไม่ใช่นะยอกยอกนี่ก็คือความแตกต่างกันเพื่อนระหว่างหมอบีกับโกจอกันเพื่อนเป็นสองสิงติงนางที่แพ็คคู่เข้าไปด้วยกันกันเพื่อนทำความผิดคล้ายๆกันแต่ชีวิตในเรือนจำมันช่างแตกต่างกันต่อให้ตัวของโกจอไม่มีญาติพี่น้องส่งเสียเขาก็สบายส่วนตัวของหมอบีระวังอย่างเดียวนั่นก็คือระวังหลังอย่าทำสบู่ร่วงก็แล้วกันกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม